สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ พ้อกันอีกแล้วกับเอื้อย Tutaphafan พ้อกันตอนเช้าๆ เนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้เป็นอากาศดีเด้อค่ะ อากาศประมาณ 28 องศาค่ะ แดดออก ลมพัด อากาศดี มีแฮง มีแฮงเด้อจ้ะเด้อ มาค่ะ พ้อกันกับเอื้อยกะ คลิปประจำเฮือนเนาะค่ะเนาะ กาแฟดำค่ะ กับเอื้อย Tutaphafan มาเด้อ กาแฟดำค่ะ กาแฟดำค่ะ พามากินกาแฟดำอยู่นำสวนหลังเฮือนค่ะ กับบรรยากาศที่สดชื่น สดใส แดดออก ลมพัด มีแฮงค่ะ อันดับแรกกะ หูบกาแฟ เอื้อยนภาหูบกาแฟค่ะ เบิ่งพี่นกร้องเพลงให้ฟัง มา หูบกาแฟดำนำกันเนาะค่ะ ฮ้าย มีแฮง มีแฮงค่ะ หอมกลิ่นกาแฟ มา บัดนี้ก็ค่อยๆ จิบไปเด้อ จิบไปม่วนๆ ฟังพี่นกร้องเพลงให้ฟังนำเนาะจ้ะเนาะ ผีเสื้อก็บิน แมงไม้มากินอัน เอาน้ำหอมนี่หลายๆ ค่ะ นำสวนเลยนี่ เต็มนึงเลย ธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ ธรรมชาติเพิ่นเฮอมา ธรรมชาติก็ดูแลอันซึ่งกันและกันเนาะค่ะเนาะ คนก็ดูแลธรรมชาติ ธรรมชาติก็ดูแลคนแม่นบ่ มันจั่งบาลานซ์กันเนาะ ทุกอย่าง ดอกอันดาวเรืองค่ะ ดอกดาวเรืองนี่เอื้อยเสื้อกระถางไว้ ดอกใหญ่ๆ เด้อค่ะนี่ เต็มกระถางนึง สนามหญ้าหลังเฮือนเอื้อยนี่ก็ทางอันรัฐบาลเพิ่นมาตัดมื้อเช้านี่ค่ะ หญ้าขึ้นเพิ่นเลยมาตัดเต็มนึง จักหน่อยก็นกก็ลงมากินอันตัวหนอนตัวเตอบ่ค่ะ ขี้กระเดือนเนาะ เอื้อยว่านี่ จักหน่อยก็ห่านนะคะ ห่านขาวสามสี่ตัวก็พากันย่างมา แต่เพิ่นบ่ค่อยมาอันปานเลย เพราะว่าเพิ่นสิไปอยู่อีกมุมหนึ่งสิทางพุ้นนะคะ แต่ว่าบางทีเพิ่นก็ย่างมา ย่างมาน้อยนึงเพิ่นก็ไป ก็งามตาค่ะ งามตาไปอีกแบบ เพราะว่าทางเฮือนเอื้อยอยู่นี่มันมีคลองน้ำ คลองน้ำน้อยดอกค่ะ มันเลย อันพวกเป็ดพวกห่านก็หลายอยู่เด้อค่ะ ก็ธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ อยู่นี่เพิ่นห่านเฮือนเพิ่นบ่เฮอไปจับซี้ซั้วเด้อค่ะ จับบ่ได้เพิ่นปรับ ถ้าตำรวจเห็นคนมันก็โทรไปอันจับเป็ดจับห่านบ่ได้เด้อค่ะ ถ้าน่ะเฮอจับมันมีศูนย์เพิ่นจับอยู่ มันต้องมีเบอร์อนุญาต ถ้าปีเหลือห่านหลายเป็ดหลายเพิ่นก็จับค่ะ ก็บ่เว้าเนาะค่ะเนาะ มันก็ต้องมีการอันเอาออกไปให้มันน้อยแด่เสีย คำซั่นมันเยอะไปก็บ่ดีเนาะ มื้อนี้เอื้อยบ่ได้ไปอันเรือกับแฟนค่ะ แฟนเอื้อยไปแต่เช้าแล้ว มื้อนี้มันเป็นอากาศอยากร้อน อากาศฮอบ 28 องศา มันสิเป็นอากาศร้อนอยู่ อันแล้วก็ แต่ว่ามีลม มีลมแล้วก็มีแดด มันก็เลยเป็นสดชื่น มีแฮง กำลังมีแฮง อยู่นำสวนนี่แฮ่งมีแฮงค่ะ ลมพัดเย็นๆ ซะ อันกอไม้มันหลายเนาะค่ะเนาะ ทางเฮือนเอื้อยนี่กอไม้หลาย มันก็เลยดูร่มรื่นสดชื่น เอื้อยบ่ได้ไปเพราะเต๋อ เพราะว่าเมื่อวานเอื้อยก็ไปหมดมื้อเด้อค่ะ อันนี้เรื่องเล่าวันนี้เนาะ เล่าให้กันฟัง พากินกาแฟนำ เรื่องเล่านำแม่นบ่ เมื่อวานนี้เอื้อยก็ไปมาฮอดเฮือนนั่น 5 โมง 15 นาที เบิ่งนาฬิกาเมื่อวาน ไปตั้งแต่เช้าคือกันค่ะ อันมื้อนี้ละอยู่เพราะว่าเต๋อ ที่จริงก็ว่าน่ะไป แต่ว่าอยู่ท่ารับของ แฟนเอื้อยเพิ่นสั่งของไว้ ของมันกล่องใหญ่ แล้วทีนี้มันก็เลย มันบ่มีคนอยู่เนาะค่ะเนาะ เอาเจ้าของก็ต้องอยู่รอรับสินี่ไป มันสิมีอันบริษัทมาส่งของอัน DHL เด้ค่ะ ที่ว่าเพิ่นมันมาส่ง รถบัสอันเพิ่นก็มาส่งรถขนของเพิ่น เอื้อยก็ต้องท่ารับเอา แต่ว่าสิมาตั้งแต่ เพิ่นบอกว่าจากอัน 8 โมงเช้าฮอด 4 โมงแลง เพิ่นบอก จักเวลาเลยเพิ่นน่ะมา ถ้าเพิ่นน่ะเกินเอาฮอดเพิ่นก็แฮ่งแมปมา แต่ว่าเวลาที่เพิ่นน่ะส่ง 8 โมงเช้าฮอด 4 โมงแลง เอื้อยก็เลยท่า แฟนเอื้อยก็เลยโตอยู่เฮือนซะ เพราะว่าเฮาจั่งอันไปอันเอามื้อนี้ เพราะว่าเมื่อวานนี้ อันตัดเหล็กตัดเต๋อนี้เพิ่นทำออกแล้วเนาะค่ะเนาะ เอื้อยก็ไปเบิ่งย้านอุบัติเหตุเนาะ ก็ไปนำกัน ก็ทำความสะอาดค่ะ เอื้อยก็เมื่อวานก็อยู่นำเรือ คำว่าเรื่องเรือทำความสะอาด หม่องที่มันบุบเข้าไป อันที่ไปเจออุบัติเหตุก็ แฟนเอื้อยก็เอาเครื่องตัดเหล็กตัดออก อู้ ใช้เวลาเหิงค่ะ เพิ่นก็ได้ เพราะมันเหล็กหนาเนาะค่ะเนาะ ตัดออกเพิ่นก็น่ะเฮอซ่อมใหม่ ก็ต้องมีอันบริษัทเพิ่นมาซื้อต่างหาก แล้วก็อย่างอื่นก็พวกที่อันกระดาษติดฝาวอลเปเปอร์ อันตัวนี้ก็ได้แกะออกค่ะเนาะ เพราะว่าฝนลงแล้วมันซึมเข้า เพราะว่ามันรอยร้าว แต่ก็ต้องได้เอ็ด เมื่อวานเอื้อยก็ไปเอ็ดได้ครึ่งอัน ได้สองบานน้อยค่ะ สองบานน้อย เพราะว่ามันติดกาวมันเหนียว มันกาวกับติดเหล็กมันเลิศ มันเป็นอันสเปเชียลเนาะค่ะเนาะ ก็สงสัยมื้อนี้แฟนเอื้อยก็น่ะไปอันนั้นเอาอันนั้นออกอีกนะคะ ก็พอดีมื้อนี้เพิ่นอยู่ท่าเรือ มันเป็นมื้ออันปลาทอดมื้อนี้ ทางอันพนักงานเพิ่นสิมีการทอดปลา ทอดปลาแล้วก็อันเสิร์ฟอันเฟรนช์ฟรายเนาะค่ะเนาะ อันปลาทอด เฟรนช์ฟราย แล้วก็มีอันหลายอย่างอยู่ค่ะ เพิ่นทอด แต่ก็ซื้อกินดอกค่ะ แต่ว่าเพิ่นสิทำทุกวันพุธ เพิ่นก็เมื่อวานนี้มันก็คุยกับเอื้อยอยู่ เอื้อยเพิ่นนึกว่าเอื้อยน่ะไปนำมื้อนี้ วันนี้เพิ่นลืมว่าสั่งของไว้ซี้ค่ะ เพิ่นก็ เออ เพิ่นสั่นไปซื้อปลามาจากหม่องหั้นหม่องนี้ เพิ่นก็ใส่ให้ฟังเนาะค่ะ อันก็คนที่อันอยู่นำล่องเรือนำกันน่ะ มันเป็นเรสตอรองเนาะค่ะเนาะ มันอันที่ว่าเพิ่นทำอะนะ เอื้อยก็ไปกินกาแฟนำเพิ่นอยู่เมื่อวานนี้ เพิ่นก็เลยใส่ให้ฟัง เอื้อยก็บอกว่า โอ้ แซ่บว่ะ มื้ออื่นซั่นจั่งมากินนำเน้อว่ะ มื้อนี้มาเพิ่นบ่ได้ไปนำซะ ก็แสดงว่าแฟนเอื้อยเพิ่นก็หยุดเที่ยง เพิ่นก็ไปกินนั่นล่ะค่ะ เพราะว่าอัน มันก็ปานไปได้คุยกันเนาะค่ะเนาะ คุยกันอันเพื่อนฝูง ก็ช่วงพักก็พากันคุยกัน ก็ม่วนค่ะ เมื่อวานนี้ก็เกือบชั่วโมงนึง เอื้อยไปอยู่หั้น ก็อันที่ว่าไปนั่งพักกัน พอดีหมู่คู่มาพ้อกันก็เลยคุยกันเนาะค่ะเนาะ คุยเรื่องหั้นเรื่องนี้ จิปาถะมีหมดค่ะ ทั้งเรื่องบ่แม่นเหลือ ทั้งเรื่องอันขานอก อันเรื่องครอบครัว เรื่องแต่ละคนก็ โอ้ ว่า ก็คุยกันก็เว้ากันก็ม่วน ได้รับฟังหลายอย่างเนาะ อันนี้เฮาก็ฟังไปว่าหั้นเถาะไป พากินกาแฟแล้วเด้อค่ะ ดื่มกาแฟแล้วเด้ หมดละ หมดแล้วก็ เรื่องคุยกันวันนี้ก็เล่าให้ฟังแล้วเนาะ ว่าเอ็ดตะเลยแด่ ว่ามื้อนี้น่ะเอื้อยก็ท่ารับของ จักเพิ่นมาจักโมง 8 โมงเช้าฮอดอัน 4 โมงแลงค่ะ ก็เอื้อยก็บ่ได้ไปก็เลยค่ะ เว้นแต่เพิ่นมาก็เอื้อยก็นำไปส่งหนังสือพิมพ์ผู้เฒ่า ถ้าเพิ่นมาอันมาส่งไวก็ของ ถ้าเพิ่นบ่ส่งไวเอื้อยก็ไปส่งมื้ออื่น เอื้อยว่าน่ะย่างไปอากาศดีซื่อค่ะ ก็น่ะว่าน่ะจ่ายกับข้าวได้หน่อยหนึ่ง ก็บ่ไกลดอกค่ะ ก็ 15 นาทีไปส่งอันหนังสือพิมพ์ผู้เฒ่าก็ แถวนั้นมันก็มีซุปเปอร์มาร์ท ก็ย่างผ่านมาก็แวะเข้าเฮียนเนาะค่ะเนาะ อ่ะ บัดนี้เอื้อย Tutaphafan ก็สิบอกว่า หื้อพ่อแม่พี่น้องมีความสุขค่ะ มีความสุขกับวันใหม่เนาะค่ะเนาะ สดชื่น อันคุยกันคู่มื้อเนาะค่ะเนาะ ถ้าได้พ้อกัน อันถ้าบ่เบื่อเอื้อยก็มาเบิ่ง มากดเบิ่งค่ะ ถ้าบ่เบิ่งก็บ่เว้ากันค่ะ ก็กำลังใจก็หื้อกันตลอดเด้อจ้ะเด้อ ก็ขอบคุณหลายๆ ผู้ที่เข้ามารับชมเนาะค่ะเนาะ มารับฟังเอื้อยเว้าภาษายอ พากินกาแฟดำ อยู่นำสวนหลังเฮือนค่ะ ก็มื้อเหลืออากาศดีก็พานั่งอยู่นำสวน มื้อเหลืออากาศบ่ดีก็อยู่นำเนือเฮือน คันมื้อเหลือออกไปแต่เช้าก็บ่ได้อัดซ้ำคลิปก็ได้ อันนี้ก็เว้าความจริงเนาะค่ะเนาะ ถ้าผู้เหลือมาเบิ่งแล้วก็มาติดตามก็เอื้อยก็ขอบคุณหลายๆ ค่ะ เอื้อยก็ไปกดเฮอคือกันเนาะค่ะเนาะ เฮาอัน ลางเทื่อก็เฮาบ่ไปอันกดเฮอเพิ่น เพิ่นก็บ่มากดเฮอเฮาเนาะ เว้าตามตรงเนาะ เฮาบ่เบิ่งเพิ่น เพิ่นก็บ่เบิ่งเฮา อันนี้มันก็เป็นความจริง เว้นแต่ว่าคนที่เพิ่นชอบเฮาอีหลี เพิ่นก็ยังมาเบิ่ง แบบว่าบ่ต้องการสิ่งตอบแทนแม่นบ่ เพิ่นกดมาเบิ่งมาเตอนี่ก็ เอื้อยก็ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ ถ้าเอื้อยไปบ่ฮอดไปบ่ถึงเนาะค่ะเนาะ เอื้อยลืม หรือว่าเอื้อย เบิ่งแล้วเอื้อยบ่ได้กดไป หรือว่าเอื้อยว่าคิดว่าเอื้อยกดแล้วเอื้อยบ่ได้กดนี่ก็ เอื้อยก็ต้องขอโทษหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ถ้าว่าบ่เห็นเอื้อยเข้าไปหาเหิงก็กดมาหาเอื้อยค่ะ บอกมาเลย เอื้อยตุ๊กตา ข้อยกดแล้วเจ้าคืออัน ข้อยไปเบิ่งเจ้าแล้วเจ้าคือบ่เบิ่งข้อยแด่ อันนี้ก็บ่เว้าเนาะ เพิ่นก็สิบ่ฮ้ายดอกค่ะ เพราะว่าเอื้อยบ่ได้ไปอัน เอื้อยบ่ได้เว้าคำอันที่บ่ดีเนาะค่ะเนาะ สำหรับที่ยูทูบค่ะ อันนี้มันเป็นการคุยกันแบบม่วนๆ แบบอันเพื่อนฝูงแบบยูทูบเนาะค่ะเนาะ ถ้าเอื้อยบ่ได้ไป บ่ได้เห็นเอื้อยเหิงก็ คันคิดฮอดเอื้อยก็มาทักเอื้อยเด้อจ้ะเด้อ แล้วก็ดูแลตัวเองค่ะ ดูแลครอบครัว ดูแลอันสิ่งรอบข้างเนาะค่ะเนาะ ดูแลอันที่มันเฮอสิ่งที่ดีสำหรับตัวเองเท่านั้นไป อันเหลือบ่ดีก็บ่ทำเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าทำไปมันก็บ่มีความหมายเนาะ เอื้อยว่าเนาะ ทำแต่สิ่งที่มันเฮาชอบ แล้วก็ดีๆ แล้วก็บ่ได้ยุ่งเผอ บ่เผอยุ่งเผอยากเนาะ เว้าซินี่บ่ค่ะ ก็ตามภาษาสไตล์เอื้อยหั้นบ่ค่ะ เอ้า เท่านี้แหละนะคะเนาะ อันพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ